เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเหล็กเสริมในคอนกรีตยังแข็งแรงดีอยู่ไม่เป็นสนิมอยู่ข้างใน ทั้งๆที่ภายนอกอาจจะดูปกติหรือมีความผิดปกติเล็กน้อยนะครับ เราจะต้องทุบมันเลยไหมนะครับ การตรวจสอบเหล็กเสริมในคอนกรีตแบบไม่ต้องทุบมันมีนะครับ เขาเรียกว่าการทดสอบแบบไม่ทำลาย มีอยู่จริงนะครับ วิธีหนึ่งที่วิศวกรใช้กันนะครับ คือการวัดศักย์ไฟฟ้าบนผิวคอนกรีตนะครับ เพื่อดูสัญญาณการเกิดสนิมของเหล็กเสริมข้างในนะครับ เราจะเรียกการตรวจสอบแบบนี้ว่า Half Cell Potential นะครับ หลักการของมันก็คือการวัดความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างผิวคอนกรีตกับค่าอ้างอิงนะครับ ถ้าเหล็กเสริมเริ่มเป็นสนิมนะครับ จะมีศักย์ไฟฟ้าในระดับที่วัดได้เนี่ยมันจะติดลบมากนะครับ โดยมาตรฐานเนี่ยก็คือติดลบมากกว่า สามร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ฟังง่ายๆเนาะ ความเสี่ยงที่เหล็กเสริมจะเป็นสนิมก็ยิ่งสูงถ้ามันติดลบเยอะๆนะครับ แต่มันดูแค่ตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้เนาะ มันจะต้องวิเคราะห์โครงสร้างโดยรวมด้วย เช่นตำแหน่งรับแรงนั้นเป็นยังไง แล้วก็สภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะครับ มันเป็นแนวโน้มว่าชุดคานหรือเสาต้นนั้นอ่ะ มันมีโอกาสที่กำลังจะเป็นสนิมอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดค่าที่มันเกิดแล้วมันไม่เยอะมากนะครับ เราก็มีความสบายใจได้ในระในระดับหนึ่งว่าเออตัวคอนกรีตเสริมเหล็กของเราเนี่ยมันจะไม่เป็นสนิมภายในนะครับ ในเคสที่ผมเอามาให้ดูนะครับ เป็นการตรวจคานยื่น ซึ่งคานยื่นเนี่ยเละไปแล้วนะครับ มีการเป็นสนิมอย่างรุนแรงนะครับ ถ้ามองผิวเผินเนี่ยเราอาจจะต้องคิดว่าเฮ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวมันคงลงไปข้างล่างแล้วพื้นมันก็คงจะเป็นสนิมหมดแล้ว แต่พอไปตรวจสอบนะครับ เราก็จะพบว่าพื้นเนี่ยยังไม่เป็นสนิมนะเหล็กเสริมที่อยู่ในพื้นยังไม่เป็นสนิม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตรวจเนี่ยเราคงได้ตัดหรือรื้อทำลายของตัวพื้นไปพร้อมกับคานเรียบร้อยเลยนะครับอ่ะสุดท้ายเราก็จะได้ซ่อมเฉพาะคานที่มันมีปัญหา เรียกว่าซ่อมแบบอ่า cosmetic คือตกแต่งความสวยงามนะครับ หรือจะเสริมเหล็กเข้าไปแทนเหล็กเก่านะครับที่ที่มันเกิดสนิมไปแล้วนะครับ เข้าไปทดแทนนะครับ แล้วก็ตกแต่งไม่ต้องไปรื้อใหม่ทั้งหมดนะครับ มันก็จะได้ได้ประหยัดทั้งเวลาและประหยัดงบประมาณนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ อย่ารอให้โครงสร้างมันส่งสัญญาณผิดปกติอย่างรุนแรงก่อน ถึงจะเริ่มไปขยับตัวไปตรวจสอบนะครับ การตรวจสอบแต่เนิ่นๆเนี่ยมันจะช่วยป้องกันความเสียหายใหญ่ได้นะครับ มันเป็นการควบคุมความใช้จ่าย การใช้จ่ายได้ง่ายกว่านะครับ มันเหมือนเราไปตรวจสุขภาพนะครับ ถ้าอาคารของเรานะเริ่มมีอายุเริ่มเห็นรอยร้าว เริ่มน้ำซึมลงมาก็ลองทักมาปรึกษาได้นะครับ ว่าลองเช็คดูก่อนว่าอาคารเรามันยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงแค่นี้นะครับ ถ้าพวกเพื่อนๆชอบนะครับ ก็กดหัวใจกดติดตามเอาไว้ได้นะครับ ก็จะพยายามทำคลิปใหม่ๆลงมาเรื่อยๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ